สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องไอเดียคิดอีกแล้ว วันนี้พบกับน้าเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าเปิ้ลก็มีเกมสนุกๆนะคะ ชื่อว่าเกมเติมอักษรที่หายไปนะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในช่องไอเดียคิดทีวีค่ะ น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ ข้อ1นะคะ น้องๆจงเติมตัวอักษรที่หายไปนะคะ น้องๆคะ ในรูปนะคะ เป็นรูปอะไรคะน้องๆ เป็นรูปนกนั่นเองนะคะ น้องๆคะ เป็นรูปนกนะคะ นกภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ตอนนี้จับเวลาแล้วนะคะ น้องๆ ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะ นกภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ A นะคะ
Bird.
เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ2นะคะ น้องๆจงเติมตัวที่หายไปนะคะ รูปผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่าอะไรคะน้องๆคะ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ หมดเวลาแล้วจ้า คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ A นะคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษอ่านว่า
Butterfly.
เดี๋ยวเราไปดูข้อที่3เลยค่ะ ข้อที่3นะคะน้องๆ ข้อที่3เป็นรูปอะไรคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ B นะคะ เมื่อกี้น้องเลือก A เป็น A B หรือ C คะ
Chicken.
ข้อที่4นะคะ เป็นรูปอะไรคะน้องๆ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ C นะคะเป็นรูปน้องช้างนั่นเองนะคะ ช้างตัวน้อยๆนะคะภาษาอังกฤษนะคะอ่านว่าอะไรคะน้องๆ
Elephant.
ข้อ 5 นะคะเป็นรูปอะไรคะน้องๆ เป็นรูปกระต่ายค่ะน้องๆเก่งมากๆเลยค่ะ รูปกระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ B นะคะ
Rabbit.
รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ น้องๆตอบถูกไหมคะ ตอนนี้ข้อที่ 6 แล้วนะคะ และก็เวลาใกล้หมดแล้วด้วยค่ะน้องๆ รูปนี้คือรูปเต่านะคะ เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ A นะคะ
Turtle.
ข้อที่ 7 แล้วนะคะน้องๆ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ B นะคะ
Dog.
มาดูข้อที่ 8 กันค่ะน้องๆ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะน้องๆ รูปนี้คือรูปเสือนะคะ เสือภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เสือภาษาอังกฤษว่าอะไรคะน้องๆ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ A ค่ะ
Tiger.
ข้อที่ 9 แล้วนะคะน้องๆค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรจ้า น้องๆรู้จักกันหรือเปล่าคะ ข้อที่ 9 เป็นรูปอะไรคะน้องๆ ข้อที่ 9 หมดเวลาแล้วค่ะ รูปนี้คือรูปจระเข้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A นะคะ
Crocodile.
รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เป็นรูปอะไรคะ น้องๆหลายคนน่าจะชอบนะคะ น้าเปิ้ลก็ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัวนี้คือตัวแพนด้านะคะน้องๆ ภาษาอังกฤษแพนด้าอ่านว่าอะไรคะน้องๆ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ A ค่ะ
Panda.
ว้าว รูปนี้เป็นรูปอะไรคะน้องๆ น้องๆรู้จักไหมคะ เป็นผลไม้นะคะ มีทั้งสีดำ สีเขียว สีม่วงนะคะน้องๆ น้าเปิ้ลเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบกินมากๆเลยนะคะ รูปนี้เป็นรูปองุ่นนะคะ น้องๆ น้องๆคนไหนที่ชอบทานองุ่นบ้างคะ อย่าลืมเม้นต์มาบอกน้าเปิ้ลด้วยนะคะ องุ่นภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ B นะคะ
Grape.
น้องๆอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ ข้อ 12 แล้วค่ะน้องๆ รูปนี้คือรูปอะไรคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ B ค่ะ
Pineapple.
รูปนี้คือรูปอะไรคะน้องๆ รูปนี้คือรูปพีชนะคะ รูปพีชน้องๆคนไหนเคยกินบ้างคะ พีชภาษาอังกฤษเขียนยังไงคะน้องๆ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ A นะคะ PEACH นะคะ
Peach.
ข้อที่14แล้วนะคะน้องๆ ใกล้แล้วนะคะน้องๆ น้องๆตอบถูกกันคนละกี่ข้อแล้วคะ ข้อนี้นะคะเป็นรูปอะไรคะน้องๆ ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะ เร็วๆเลยค่ะน้องๆ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ B นะคะ
Strawberry.
หมดเวลาแล้วค่ะ ข้อนี้คือรูปส้มนะคะน้องๆค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ C ค่ะ
Orange.
รูปนี้คือรูปอะไรคะ น้องๆชอบทานไหมคะ ถ้าน้องๆชอบทานนะคะ ส่งเสียงดังๆให้น้าเปิ้ลฟังหน่อยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะน้องๆค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C นะคะ อ่านว่าอะไรคะน้องๆ ไหนส่งเสียงตามนะคะ
Avocado.
เดี๋ยวไปข้อ 17 เลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะน้องๆ รูปนี้นะคะคือรูปทุเรียนนะคะ น้องๆชอบทานทุเรียนกันไหมเอ่ย หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ A นะคะ
Durian.
เดี๋ยวมาดูข้อ 18 กันค่ะ ข้อ 18 นะคะ เป็นรูปแอปเปิลนะคะ แอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรคะน้องๆ แอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะน้องๆ และเขียนยังไงคะหมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ C นะคะ
Apple.
ข้อ 19 แล้วค่ะน้องๆค่ะข้อ 19 ในรูปคือรูปมะม่วงนะคะ มะม่วงภาษาอังกฤษเขียนยังไงคะน้องๆหมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ B นะคะ
Mango.
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆน้องๆเก่งมากๆเลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะน้องๆข้อ A ข้อ B หรือข้อ C คะหมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ B นะคะน้องๆลูกเชอรี่นะคะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ
Cherry.
สำหรับวันนี้นะคะน้าเปิ้ลก็ขอจบเกมเพียงเท่านี้นะคะวันนี้น้องๆเป็นไงกันบ้างคะตอบถูกคนละกี่ข้อกันคะน้องๆสนุกกันไหมเอ่ยคะอย่าลืมเม้นต์มาบอกน้าเปิ้ลกันบ้างนะคะถ้าเกิดยังไงน้าเปิ้ลก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่อง YouTube ไอเดียคิดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าเปิ้ลและทีมงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ